สวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับจากทีมงาน nissanchampion นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนิสสัน บิซ พีเค นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานไม่มีคลิปอัปเดตลงให้แฟนๆ ให้ลูกค้าได้ชมเลยนะครับ ไม่ได้หายไปไหนยังอยู่กันครบนะครับ แต่ว่า ส่งมอบรถกันค่อนข้างเยอะมาก เยอะมากจริงๆเดือนนี้ ไม่มีเวลาทำคลิปลงเลย ไม่มีเวลาอัปเดตรถให้ลูกค้าดูเลย ก็เดี๋ยววันนี้มาพาชมในโชว์รูมกันกับรถที่เราเตรียมจะส่งมอบช่วงสิ้นเดือนกันแบบท่วมๆเลย ล้นโชว์รูมวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็ถ้าสนใจรุ่นไหนหรือคันไหนเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันมีรถคันที่แต่ง โหดๆแต่งดูๆสวยๆอยู่หลายคัน สนใจต้องการอยากจะชม อยากจะดูคันไหนเป็นพิเศษ บอกเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทำรีวิวเฉพาะคันให้นะครับ จะได้เจาะกันไปเลยว่าคันนั้นเอ้ยมันแต่งอะไรยังไงมันเป็นยังไง รุ่นนี้มันแต่งอะไรเข้าไปบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เชิญเลยครับ ตามมาครับ รถตู้เราก็มีส่งนะครับ รถตู้นี่ รอส่งเพียบรถตู้ นี่ คันนี้สำหรับคันนี้ VL ส้ม นี่ VL ส้ม ตามหากันเยอะมาก ลูกค้าหา VL สีส้มรถขาดที่นี่มีส่งนะครับ แถมคันนี้แต่งชุดเต็มด้วย แม็ก 17 แท้ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่พิเศษเลย เดี๋ยวจะมาเจาะให้ดูว่าทำอะไรไปบ้าง แต่งอะไรบ้าง และแม็ก 17 แท้ลายนี้มายังไงที่มาที่ไปยังไง ลูกค้า request มาเลยบอกขอแม็กแท้เท่านั้น 17 ด้วย เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเจาะลงลึกให้มาเลย ชมเลยครับ ไม่ใช่รถ test นะครับ รอส่งอีกเหมือนกันนี่อเมร่า Sportech VL Sportech ตอนนี้กระแส VL Sportech มาแรงมากสำหรับกลุ่มลูกค้านิสสันที่ชื่นชอบการแต่งรถเดิมๆ จากโรงงานมาเลย ไม่ต้องติดอะไรเพิ่มเติม Sportech นี่ตอบโจทย์สุดๆ พร้อมชุดแต่งรอบคันมาเลยนะครับ รอส่งอยู่เหมือนกัน นะครับนี่ สีดำ รอส่งอีกครับ เยอะมาก นี่รอแต่ง พวกนี้คือรอปรับโฉมนะครับ รอชำแหละ แล้วก็ปรับโฉมจัดทรงให้ลูกค้าตามที่ลูกค้า request มาเจาะจงมา เดี๋ยวรอดูกันว่าออกมาแล้วเป็นหน้าตายังไง โอเค ทีเด็ดเลยคันนี้ เก็บไว้ท้ายสุด เดี๋ยวมีรีวิวให้คันนี้ ว่าแต่งอะไรไปบ้างชุดใหญ่คันนี้ชุดใหญ่นะครับสำหรับ Navara Cab V เกียร์ออโต้เอาง่ายๆว่า Cab V เกียร์ออโต้แต่งแปลงเป็นแทบจะเป็นโฟโฟเลย อันนี้ สายโหดเดี๋ยวมาดูกัน นะครับคันนี้เดี๋ยวมีรีวิวพิเศษให้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้มาร์ทนิสสันมาร์ทนี่มาครบนะครับมาร์ทเกียร์ธรรมดาทั้งตัว S ทั้งตัว E มีรอส่งทั้งคู่เลยลูกค้าเจาะจงลูกค้าเก่าด้วยนะครับใช้มาร์ทอยู่ทั้งคู่เลยขายมาร์ททิ้งซื้อมาร์ทใหม่บอกว่ารถใช้ดีมากไม่เปลี่ยนเป็นรุ่นไหนแล้วใช้อยู่ขายทิ้งซื้อใหม่ก็ซื้อตัวเดิมอีกสีเดิมด้วย มาโอเคแล้วก็สำหรับสายพ่อค้าแม่ค้ามีนะครับแคป SL ตัวนี้สีบอล รอส่งอยู่เหมือนกัน มีให้ทุกแบบทุกสไตล์ทุกหลายกลุ่มอาชีพตามความต้องการเลยเพราะว่านิสสันมันมีค่อนข้างจะเยอะนะครับหลาย segment เลย ถึงบอกว่านาวาร่ากระแสไม่ได้เงียบนะครับกระแสถือว่าดีเลยลูกค้าออกรถกันเยอะมากนะครับนี่รอส่งอยู่อีกทั้งคู่เลยครับรอแต่งทั้งคู่ ทั้งบอลทั้งแดงเลยนะครับ ไม่รู้แต่งทันหรือเปล่าเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเอง โอเค ใกล้เลย คันนี้ไม่ให้รถลูกค้านะฮะรถของ Product Specialist เรา นะครับ มาแอบซุ่มอยู่ให้ดูสำหรับลูกค้ามาร์ทที่อยากได้แม็กแนวแนวแบบนี้มีนะครับจัดให้ได้แถมให้เลยนะครับอันนี้รถ Product เขาไม่ใช่รถลูกค้าชี้ดูเฉยๆนะครับมาแอบจอดทำอะไรไม่รู้อยู่ข้างในนี้ ทะเบียนโคตรเทพ บอกเลยทะเบียนแพงกว่ารถขอซื้อก็ไม่ยอมขาย เขาซิ่งด้วย Product เรา ด้านในโชว์รูมเราเลยที่เห็นอยู่ 80% รถรอส่งทั้งนั้นเลยนะครับกำลังเร่งแต่งเร่งส่งมอบเพื่อส่งมอบให้ทันลูกค้าในสิ้นเดือนนี้กันอยู่เพียบเลยอีกเป็น10คันเลยนะฮะชมด้านในครับ คันนี้อเมร่าสีบอล บอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่เบื่อนะครับลุมก้าเบื่อแม็กซิมัสเบื่อชุดแต่งที่ใส่กันอยู่เกินไปหมดแล้ว ซ้ำกันไปหมดลงกันก็ลงแต่ชุดเนี้ยน่าเบื่อมากนี่ลายใหม่นะครับมีให้เลือก แปลกแหวกแนวกันไปเลย บอกเลยชุดแต่งสเกิร์ตมีเยอะมากมีหลายแนวบางทีดูรูปแล้วก็ไม่รู้ว่ามีชุดไหนบ้างลูกค้าก็จะเจาะอย่างเดียวจริงๆมีเยอะมากสอบถามน้องเขาเข้ามาได้นะครับอยากจะได้แนวไหนขอดูรูปได้ นะครับผมส้มอีกคันหนึ่งบอกเลยหายากมาก หาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้รถขาดเลยอเมร่าบอกเลยที่เรามีส่งนะครับอเมร่าสีส้ม อันนี้ลูกค้ากำลังดูรถอยู่เลยแวบๆขัดเคลือบอย่างดีนะครับพร้อมส่งมอบนะครับ3คัน ล้วนเลยนะครับเราส่งหมดนะครับ EL ขาวนี่ VL ขาวไม่รู้ที่ไหนบอกไม่มีรถที่เรามีครบนะครับมีครบหมดลูกค้าเข้ามาเลือกมาดูกันได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้รุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้แทบจะครบทุกรุ่นทุกสีนะครับของเรานี่มาดูได้สีเทา นี่แม็กซิมัสอีกแล้วคันนี้ คนหล่อคนหล่อ แม็กซิมัสนะครับชุดแต่งแม็กซิมัส นะ เทอร่า VL ขับ 4 สีเทาภายในดำแดงนะครับ มีส่งมอบนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามีไม่ครบทุกรุ่นที่ถ่ายมาแทบจะครบทุกรุ่นเลยนะครับนี่เรามีส่งมอบอยู่แล้วก็พิเศษอีกนิดนึงสำหรับลูกค้าต้องการรับรถด่วนสำหรับ VL ขับ 4 ทีมงานเรามีสีดำอีกหนึ่งคันตัวนี้ภายในเบจนะครับสีดำภายในเบจถ้าต้องการรับรถด่วนๆติดต่อทีมงานเข้ามาได้จอดรอพร้อมส่งมอบทันทีมีรถตัวเป็นๆให้ดูเข้ามาดูได้เลย บอกแล้วว่าเยอะครับว่าเยอะมากนาวาร่าอีกแล้ว สีบอล4ประตูตัวนี้ นี่ VL เลยนะครับครบ คันนี้แต่งแล้วเตรียมเข้าล้างรอส่งมอบมาร์ทเกียร์ธรรมดาเมื่อกี้ที่บอกมีมาร์ทรอส่งนี่มีเกียร์ธรรมดาอีกรอส่งคันนี้ก็ลูกค้าเก่านะครับลูกค้านิสสันใช้มาร์ทอยู่ขายมาร์ททิ้งซื้อมาร์ทใช้อีกไม่รู้ว่าใช้ดียังไงต้องลองดูนะครับทำไมเขาถึงขายทิ้งและซื้อคันใหม่อีกถึงอายุขายทิ้งซื้อคันใหม่รุ่นเดิมสีเดิมด้วย โปรโฟตัวเทพเรารอส่งเหมือนกันครับลูกค้าจะเดินทางมารับรถพรุ่งนี้คันนี้แต่งจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะครับชุดแต่งครบๆทั้งคัน รอบคันเลยจริงๆโปรโฟที่เคยบอกว่าแทบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยเดิมๆมาจากโรงงานให้มาโคตรครบเลยนะครับคันนี้เห็นบอกว่าลูกค้าจะรอเอาไปจัดทรงเปลี่ยนแม็กเองก็เดี๋ยวรอดูของเขาว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดิมๆบอกเลยว่าสวยมากคันนี้เราส่งเหมือนกันนี่เทียบนะครับอเมร่า คลิกคันนี้เพิ่งลงมาจากสต็อกนะครับเดี๋ยวรอเข้าทำความสะอาดก่อนส่งมอบแล้วก็นี่คันสุดท้ายคันนี้ก็เตรียมส่งมอบอีกเหมือนกันสีเทาชุดแต่งคุ้นๆไม่ต้องบอกเลยครับไม่ต้องบอกว่าชุดอะไรชุดนี้กระแสแรงมากมีครับมีสอบถามเข้ามาได้ นะครับ ใช่ไหม โอเค แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรสอบถามทีมงาน nissanchampion เราเข้ามาได้นะครับ ทางโชว์รูมมีรถแทบจะทุกรุ่นทุกสีพร้อมให้บริการพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะครับสอบถามเข้ามาก่อนรุ่นไหนมีไม่มียังไงเราเช็คให้ได้เราดูให้ได้แต่บอกได้เลยว่าสต็อกเราค่อนข้างจะเยอะมากน่าจะมีเพียงพอให้ลูกค้าได้เลือกเลยทีเดียวแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมส่งกันเยอะขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าแคมเปญเราพิเศษจริงนะครับเป็นแคมเปญจริงที่ออกรถได้จริงใช้งานได้จริงลูกค้ารับรถได้จริงไม่มีหลอกลวงสำหรับลูกค้าอยู่แล้วนะครับยังไงก็สนใจเข้ามาได้ส่งเยอะขนาดนี้น่าจะการันตีได้นะครับว่ามันดียังไงนะครับแล้วก็ยังไงสนใจเข้ามาสอบถามทีมงาน nissanchampion เราได้ที่นิสสันบิด PK สาขาสิรินธรนะครับผมแล้วพบกันครับในคลิปต่อไปกับตัวที่บอกว่า เด็ดเด็ดทั้งหลายเดี๋ยวจะมารีวิวเจาะลงให้แต่ละคันว่าทำอะไรไปบ้างสำหรับลูกค้าที่อยากรู้ว่านาวาร่าแต่งยกได้ไหมใส่แม็กใหญ่ๆยางใหญ่ๆได้ไหมเดี๋ยวมารอชมกันครับวันนี้ขอบคุณครับ